สวัสดีครับมาพบกับเกาะข่าวเก้าเวลาสามนาฬิกานะครับกำนันตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงครับถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตส่วนภรรยาได้รับบาดเจ็บนะครับตำรวจตั้งปมสังหารทั้งขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นและเรื่องส่วนตัวครับ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าบอนเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่สามตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงพบศพนายทินสาวรุโนอายุห้าสิบสองปีกำนันตำบลทุ่งนารีถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าตามร่างกายถึงแปดนัดส่วนนางนันทนาภรรยาสาววัยยี่สิบห้าปีถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันบริเวณหน้าอกกระสุนทะลุปอดอาการสาหัสสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายพร้อมภรรยาเพิ่งกลับจากงานศพณขณะกำลังจะเข้าบ้านถูกคนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่าสองคนซุ่มยิงเบื้องต้นตำรวจตั้งปมสังหารไว้ที่การเมืองท้องถิ่นซึ่งผู้ตายเพิ่งได้ตำแหน่งกำนันเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยแข่งกับนายธนงศักดิ์ศรีอดีตกำนันตำบลทุ่งนารีผลคะแนนเท่ากันจนต้องจับสลากแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งปมขัดแย้งส่วนตัวครับ ตำรวจอ่างทองนะครับบุกจู่โจมจับกุมพ่อค้ายาบ้าหลังขยายผลล่อซื้อจนเกือบปะทะกันครับแต่สุดท้ายก็หนีไม่รอดถูกจับยกแก๊ง ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดอ่างทองนำกำลังเข้าปิดล้อมบ้านสองหลังในตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองและจู่โจมจับกุมนายเอกพจน์อัมโพธนางสาววรรณพรนาคาเสรีภรรยานายเอกพจน์และนายอำนาจยนต์สุขแต่เกือบจะเกิดการปะทะกันขึ้นเมื่อนายเอกพจน์ซึ่งพิการขาขวาด้วนหยิบอาวุธพยายามยิงต่อสู้กับตำรวจแต่เห็นกำลังเจ้าหน้าที่มีมากจึงหลบเข้าไปในบ้านและปิดประตูเจ้าหน้าที่ต้องขอกำลังเสริมจนสามารถบุกเข้าไปจับกุมตัวนายเอกพจน์ได้โดยพบยาบ้าอุปกรณ์การเสพอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนและระเบิดขวดอีกหนึ่งลูกสำหรับนายเอกพจน์ถือเป็นพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่อีกรายหนึ่งของจังหวัดอ่างทองครับ เจ้าหน้าที่นะครับยังคงเร่งไล่ล่าโจรบุกเดี่ยวจี้เงินธนาคารกสิกรไทยสาขามหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเหตุการณ์ขณะคนร้ายลงมือก่อเหตุโดยบุกเดี่ยวเข้ามาในธนาคารคลุมศีรษะด้วยผ้าขาวและสวมหมวกกันน็อกสีดำทับเป็นชายรูปร่างเล็กความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรและรอกระทั่งเจ้าหน้าที่ของธนาคารให้บริการลูกค้าเสร็จ จึงใช้ปืนสั้นที่พันด้วยผ้าเหลือเพียงปลายกระบอกขู่บังคับให้นางสาวสริยาทองคำพนักงานธนาคารหยิบเงินในเคาน์เตอร์ใส่ถุงที่เตรียมไว้โดยใช้เวลาลงมือเพียง ยี่สิบ วินาทีก่อนจะหยิบเงินหลบหนีไปแม้จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ตำรวจก็ยากที่จะติดตามตัวเนื่องจากสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าตลอดเวลาและแม้จะเร่งไล่ล่าแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังคงไร้วี่แววครับ เจ้าหน้าที่นะครับได้นำนักท่องเที่ยวชาวจีนและยุโรปที่ประสบอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทล่มบริเวณเกาะไก่ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตแล้วครับส่วนใหญ่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเพียงแต่มีอาการอ่อนเพลียและเมาคลื่น ความคืบหน้ากรณีเรือสปีดโบ๊ทบรรทุกนักท่องเที่ยวเต็มลำจำนวนทั้งหมดรวม สี่สิบเอ็ด คนประสบอุบัติเหตุเรือล่มจากคลื่นลมแรงบริเวณเกาะไก่ห่างจากเกาะพีพีห้าไมล์ทะเลซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถนำตัวทั้งหมดขึ้นเรืออย่างปลอดภัยหลังลอยคอกลางทะเลนานกว่าหนึ่งชั่วโมงซึ่งล่าสุดทั้งหมดได้เดินทางมาถึงท่าเทียบเรืออ่างฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตแล้วโดย สิบเก้า คนมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยจึงได้ส่งกลับที่พักส่วนอีก เจ็ด คนมีอาการอ่อนเพลียเมาคลื่นและบาดเจ็บจากการกระทบกับเรือและถูกคลื่นอัดเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสิริโรจน์ภูเก็ตแต่อาการไม่น่าเป็นห่วงครับ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะครับกลุ่มกบฏซีเรียอ้างว่ายิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพตกในระหว่างการต่อสู้ที่กรุงดามัสกัสครับ สถานีโทรทัศน์ของทางการซีเรียรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตกใกล้มัสยิดในเขตกาบูลทางตะวันออกของกรุงดามัสกัสซึ่งนักเคลื่อนไหวรายงานว่ามีการระดมยิงอย่างหนักจากเฮลิคอปเตอร์หลายลำและมีการปะทะระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลและกลุ่มกบฏกลุ่มสังเกตการเพื่อสิทธิมนุษยชนในซีเรียรายงานนะครับว่ามีการระดมยิงอย่างหนักจากกองกำลังของฝ่ายรัฐบาลขณะที่กลุ่มกบฏอ้างว่ายิงเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวเพื่อแก้แค้นการสังหารหมู่ประชาชนกว่า สามร้อยสามสิบ คนในเมืองดารายาที่ระบุว่าเป็นฝีมือของฝ่ายรัฐบาลก่อนหน้านี้กลุ่มกบฏซีเรียเคยอ้างว่ายิงเครื่องบินรบตกหนึ่งลำเมื่อสองสัปดาห์ก่อนในจังหวัดไดอีเอสซอและจับตัวนักบินไว้ได้แต่ยังไม่มีการยืนยันข้ออ้างดังกล่าวครับ กลับมาติดตามเกาะข่าวเก้าอีกครั้งในเวลาประมาณ สี่นาฬิกานะครับสวัสดีครับ